สิงรถบรรทุกมาคอนเฟิร์มความสนุกสพระนางค่ะน้องอ๊อฟชนะพลและน้องเพลงกับวิตาอื้อหือชื่อเรื่องสิงรถบรรทุกจะไปบู๊กันที่ไหนนะคะก็ต้องบู๊บนรถบรรทุกสิคะฉากนี้เนี่ยวัดเสียวจริงจริงแต่แลนี้ที่เอาบู๊หนักมากจริงหนักมากครับจริงๆเป็นแบบว่าบู๊แบบต้องกระโดดข้ามรถบรรทุกอะไรอย่างงี้ด้วยนะใช่คือในการบู๊ของเรื่องนี้นะครับบู๊บนหลังรถบรรทุกบู๊ในรถบรรทุกรู้แบบ บูแบบใช้มอเตอร์ไซค์บูบูแบบท่าแบบวิ่งเหมือนฟรีลน่งอะไรเงี้ยแบบยากมากมเลย,ยเยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นละครบูมาแข็งแรงอย่างเดียวครับต้องฟิตครับได,ได้ขาว่าเรื่องหน้าก็อยากจะเล่นบูอีก <ผม S 1> ใช่ผมเื่อเอกนักรักนะครับผม <laughs> ผมรักๆนะครับก็มีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ไม่เท่าเลยค่ะไม่เท่าพี่อ๊อฟเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นยิงปืนเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นผู้ช่วยมากกว่านี้เขาจะเป็นพระเอกที่แบบว่าเออคุณไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวจัดการเองอะไรเงี้ยหนูก็เลยจะสบายก่อนที่เราจะมาร่วมงานกันเรื่องนี้เรื่องที่แล้วเราก็ไม่ค่อยแบบมีแบบคุกกิ๊กกันเท่าไหร่ใช่แต่เรื่องนี้อยากให้รู้นั่นเองนะฮะมีแน่จ้ะมีแน่มีแน่ค่ะ